Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
อย่างของพวก ไอ้จอเกาะปกติมันเป็นคนละแบบกันนะมันก็เลยยังทับได้
Ground yourself.
อะไรของเขาวะน่า มีตัวหนึ่งเห็นอยู่ข้างๆ มีหน้าอยู่มีหน้าคือแบบว่าเดี๋ยวว่างสุดๆ
I'm coming to help.
แต่จริงๆนี่ Tulen นี่ชนะดีแลกมากไอ้ดาซี่มากเลยนะ ดาซี่มันช้าอยู่ในยิ่งเลนกลางนะคือแบบ ช้า รูนเลยรูนวิ่งเร็วไงครับรูนสปิริตแหละ10 เมตรนะครับ
Am I not radiant?
แล้วควบนี่ก็โดน ถ้าโดนนี่บอกเลยว่าแตกหนึ่งแน่นอน ใครออกเท้าเจาะเวทด้วยวะเนี่ยคือเซตได้เทพใครเนี่ย
Shocking!
First blood! An ally has been defeated. Double kill!
<laughs> ยืนอยู่กับที่ด้วยนะ เราเล่นเฟซไหมเนี่ย
Ground yourself.
เหี้ยเราโดนไอเทมโอสคูเขาเอาเพลย์เมื่อกี้ เราโดนสิ่งที่เรียกว่าเป็นเทีย โหเจ๊งเลยช็อตเมื่อกี้ บอกกูแบบเมื่อกี้สองอัดมันก็ตายแล้วกูนึกว่าตายแล้ว มันเป็นอีกเทียเด้งดึบดึบดึบขึ้นมาเลยเมื่อกี้ โอ้โห ประมาทนะช็อตเมื่อกี้
An enemy has been defeated.
ตาคำนวณแล้ว ไม่ได้คำนวณไอเทม ใครเห็นก็ว่าตายช็อตนี้
An ally has been defeated.
โอ้โห แตก Doyser โดนชาร์จฟิกเกอร์ใส่ เอาละเอาละกูทรงไม่ดีละ
An ally has been defeated.
หยาบเลยช็อตนี้ แทนที่จะฆ่าเขาโดน
An ally has been defeated.
เขาฆ่าแทนเลย
My power grows eternal.
ไม่ดีเลย โดนชาร์จใส่หน้า 1,700 เมื่อกี้ แตก
An ally has been defeated.
เจ็บจังวา มันอะไรกับเราขนาดนั้นอะแบบว่า
Am I not
สับตรงนู้นเสร็จกลับมาสับตรงนี้แล้วก็กลับมาสับอีก
radiant?
สุดๆไปเลยอะ ดีตัดสินใจวาร์ปต่อ ตนเล่นต่อนี่กูตายแน่นอน เฮ้ยโห หมดเวฟเลย โอ้โหโจนมากเคลียร์แล้วมึงเอาหมดเวฟกูเอาบ้าง
Simply divine.
เฮ้ยโหด้วงเอางั้นเลยเหรอกลางดงเลยนะ
Ground yourself.
เดี๋ยวมันไม่มีแต่สายหมดเวฟวะเนี่ย โอ้ยแท็กไม่ทันเลย ไม่หลบได้วะ
An ally has been defeated.
Ultimate is not ready.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เอ๊บัฟฟ้า Come on come on บัฟฟ้า
Am I not radiant?
You have defeated an enemy.
เต็มคีปเลย เรื่อยๆกันแล้วกัน
Shocking.
Tulen แก้เอนดอร์ได้ไหมดอยว่าได้เปรียบในระดับหนึ่งนะเพราะว่ามันแบบมันเอนดอร์พิวถูกไหมแต่พาสซีฟตัวเลยมันช็อตชัวร์ไง อันนี้คือข้อที่มันได้เปรียบแต่ถามว่ามันเสียเปรียบไหมมันก็ เรื่องระยะนิดหน่อยแต่ว่าดอยว่าเอนดอร์ไม่ใช่ตัวที่ตีไกลมาก เมื่อให้เปรียบเทียบกับลินดิสอะไรเงี้ยลินดิสมันตีไกลแล้วแบบว่ามันแรงไง
Simply divine.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated.
Absolutely.
Your team has destroyed a tower.
On my way.
Your team has destroyed a tower.
Am I not radiant?
ไม่แบ่งเพื่อนเลย
Your team has destroyed a tower.
ไม่แบ่งเท่าไหร่ถ่ายเอาไปด้วย เริ่มเผา
Ground.
เจ็บนะหน้าบอกเลย ตอนนี้
Enemy onslaught. Ultimate.
ยังอยากช่วยเพื่อนอยู่
Keep an eye on the enemy Might Golem.
Absolutely
<laughs> เดินมาเฉยๆก็เจ็บแล้ว
electric.
เดินมาสับหน่อยไหม
An enemy has been defeated.
เอ๊ะไม่อยู่ว่ะไปไหนอ่ะสับอยู่สับอยู่ สับไปไหนแล้ววะนะ
Your team has destroyed a tower.
ก็ควรจะตายปะ
Onslaught.
ตามหลักการ2ไปแล้ว1ไปแล้ว
An enemy has been defeated. Double kill.
อุ้ยเจ็บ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 
Your team has destroyed a tower.
ไอ้โหดูดเลือดใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ ก็นี่ stat มันดีมากอะตอนนี้คือเผาแรงมากคือถ้าเราเป็นตัวที่มันแจกเราแจ
Am I not?
ก passive Agony โดนทุกตัวได้ตลอดเวลาเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แรงมากเลยนะแบบ เผาทีนึงก็ยังต่ำก็แรงกว่า Boomstick หลายเท่าแล้วถ้าถามดอยนะมันเผาเรื่อยๆด้วย shutdown เลย
An ally has been defeated.
เวเล full damage เหรอน่าจะ อารมณ์เหมือนเล่นลิกเตอร์ damage ครับถ้าพลาดแล้วก็เจ๊งเลยนะฮะ มันแรงแต่ว่ามันพลาดไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นตัวไฟโอกาสพลาดมันสูงนะ
Bloodbath.
Oh, this feeling is intoxicating.
Double kill.
เอาอีกไหมเอาอีกตัวไหม
Triple kill.
เอายังได้อยู่
Photon burst!
โอ้
Onslaught.
เพื่อนขอหน่อยดิขอหน่อยอยากได้ โถเซตมาขนาดนี้แล้ว นึกว่าจะให้ pentakill กับเรา ซูแมนบอกนบ
Your team has destroyed a tower.
นบ ฉันไม่ให้หรอก อย่างไง ตาลงดีใจ
Shocking.
An enemy has been defeated.
ตุ่ม
An ally has been defeated. Legendary! An enemy has been defeated.
Tulen เกิดคือแบบมันมากเหมือนแบบเราสะกิดทีเดียวคือตายเลยนะแบบว่าสะกิดทีเดียวคือตายเลยแบบไม่ต้องคอมโบเยอะครับมันจะไม่ให้ตัวเขาเล่นคอมโบอีกต่อไปมันเป็นตัวแบบ โอ้
Legendary! An ally has been defeated. Triple kill! Quad kill!
ไอ้เซฟ
Ace!
ทำไมกูไม่ได้แล้วเมื่อกี้
Bloodbath!
ชัวร์เลย แม่งเอ้ย
Ace!
ดูดิดูมันทำดิ กูคอร์สแล้ว ชื่อช็อตแรกกูเข้าใจมันอาจจะไกลไงแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่กูคอร์สแล้วแล้วกูจะฆ่าแล้วกูฟิกมาแล้ว แค่การจะเอา pentakill มันยากขนาดนั้นเลยล่ะ นี่เหมือนการขัดขวางไงไม่กดไลค์ให้มันแล้วกัน มันขัดขวางกันเอา pentakill ของเรา ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน